โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับก็ผมนะครับ ในเลสทุยในเอ่อ Assassin's Creed Unity part ที่ก็เท่าไหร่ก็ไม่รู้ คือเราเล่นครั้งสุดท้ายก็ตอนเนี้ย วันที่เก้าเดือนห้าปีสองพันสิบห้าแล้วตอนนี้วันที่สิบแปดแล้ว ผ่านได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่นี่นี้คงยาวโคตรๆบอกเลย เนี่ยชอบมากเลยอ่ะฉากเนี้ยแบบสวยอะก็ตอนนี้ก็อย่างที่มีใครรู้ว่าเกม
Loose all and trim
จี ที เอ ออกมาละอ้าวทำไมมันไม่กลับมาตรงนั้นวะ
Fire! Ease off the wind. Haul in all sail.
ไม่ได้เว้ยอ้าวอะไรอะทำไมเราไม่กลับ
Let out some sail. Spread our wings to the wind. Fire! Douse all but mains.
เอาจริงนะไอเรือลำนี้บัง
Fire! Tops, gallants, royal, studs.
Ready to box,
Topsails, gallants and royals! Fire!
ครับนะเราต้องจอดตรงนี้เหรอ
Trouble, Captain Cormac. Clews up! Ease her sticks! Loose and catch the wind!
Full sails!
ด็อกแป๊บ
Haul in the stunsail!
ถึงท่าเรือแล้วหรือเราจะไม่สเตลแม่งละยิงแม่งเลย จิ้มแม่งเลย ไอ้ sniper เห็น ลบลบลบ โอ้ยเจ็บเจ็บ
Can't get away, corpse?
sniper จ๋าหันไปเออนั่นแหละ
Oh, I've got a lovely clear shot. He's trying to... Ah! Hurry!
ใคร reload เร็วคนนั้นก็ชนะ
We won't catch you.
เฮ้ย ชึบ ตุ๋ยแม่งเลย รูทแป๊บ เนี่ย จุดเด่นเกมของ Unity เอ้ย ไม่ เอ้ย ไม่ Unity Ubisoft เออ คือรูทของ เนี่ยแหละ ทำให้คนเล่นเป็นร้อย เป็นดับ ลบ แมป เดินมา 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 นายเดินมาเลยนาย รูท เดินมา เดินมา น่า รอมันมา รอมันมา รูทแป๊บ ถ้าไม่รู้จะรวยได้ไงล่ะเออ เราจะไปยังไงดี นี่ทางนี้สิเออ ขึ้นมารูท อืม รีบไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะเปลืองเวลาคลิป นี่สิ่งที่เราเคยเรียนมา
This will be your end, assassin! You will regret this! Think about what you're doing, assassin! Your brotherhood is using you! This will be your end, assassin! Kill him!
คนนี้ตายอีกรอบ
This cannot be.
มันเป็นไปไม่ได้
No!
ไม่
Do you even know what that is?
มึง มึงรู้ไหมว่ามันคืออะไร
An ancient artifact.
มันคือสิ่งของ โบราณ
Treasure from those who came before.
สมบัติที่นายเอามาก่อน
Yes.
ใช่
It matters not.
มันไม่เกี่ยวกันหรอก
Some of the greatest scientific minds of all Europe could not make it work.
นักวิทยาศาสตร์ สุดยอดนักวิทยาศาสตร์ของยุโรปก็ทำให้มัน ใช้ไม่ได้
Now all I need is the manuscript,
สิ่งที่สำคัญ
and all shall be revealed.
คือ Manuscript and มันก็คืออะไรไม่รู้ อืม เต็มตัวเต็มตัวเผื่อต้องไปบู๊ต่อ เรียบร้อย คอมพลีทนะครับ โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไร โอเค Burn Burning Oil ลุก นี่ Activate M โอเค เราไม่รู้ เดี๋ยวมันก็บอกให้เราใช้เองอะ ตามสูตรของ อุ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ ทำไมอะ ต้นไม้ชันปัน ชัน ไอ้ชัน ชันไป เราก็ไปเสาเรือเราสิเออ อืม ลงมาไม่ต้องบูกาดสบาย เอาผิดทาง
I've got the precursor box.
ไปทางนั้น แท็บ
Smith's dead.
ไหนลองเว้ย อ๋อ มินิแมป แล้วเราต้องไปไหน ฟาสซาเวลเราขี้เกียจ อืม แล้วก็มาเดิน
Got the precursor box. Smith's dead.
Well done, Shay.
Where's Chevalier?
อ้าวหน้าร้อนแล้วเหรอ
Turning to Le Gerfaut. We'll have to celebrate without him, I'm afraid.
I don't much feel like celebrating, Liam. I know we have to get these artifacts back, but... What cost?
อ๋อ เหมือนมันจะเป็นแมปของแต่ละที่เลยเงี้ย
He could barely hold his
คือถ้าเราออกมาปั๊บมันจะให้ย้ายไปอีกแมปหนึ่งเลย
straight. Killing him.
เอาอีกละ เออ ถ่าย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  อ่า หน้าแม่ง คล้ายๆอาเจกาเลนะ
All sail, she'll take it.
Aloft, lads!
นี่ไงดินแดนนายูนายูของพวกเรา
We're bearing down on land, Captain.
โอ้ยชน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 
Reefing all tops.
หยุดเลยกูจะลงไปเอาของ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยว่ายน้ำได้เพราะว่ามันเป็นน้ำอุ่น อาชึบอาชึบอาชึบไป สมบัติเราต้องขยันโดเข้าไว้ อ่า เสร็จแล้วก็มา อ๋อเลยอยู่ตรงนู้นจะหาเห็นผิด ต้องวาร์ปด้วยเหรอ
Fire!
ต้องวาร์ปด้วยเหรอประเด็น อืม
Go anchor.
ทำไมมันบ่อยๆอย่างเลยวะเนี่ย อัลบานีจูเล่หนึ่งเจ็ดห้าสี่อืม อืม อะไรดี ต้องหลบหลีกด้วยเหรอเนี่ย ทำไมต้องไม่ให้กาดเห็นนะ โหยมองหน้าก็ไม่ได้อะไรวะ มองหน้ามาพักดู เหมือนคนชั้นสูงนอมองหน้าไม่ได้มาผากโอ้ We the people start mission Hello
You're here.
อ๋อนายมาละ
Congress is still in session.
คอตอนนี้
George Washington and his militia have fired on French troops under Jumonville.
กำลังอยู่ใน Job and his
The French are calling it an act of war.
George Washington. You mean Lawrence's younger brother?
George Washington
Yeah, it's the same.
You mean the
Speaking of Lawrence Washington, since you eliminated him, James Wardrop has moved up in ranks.
Lawrence Washington
All the Templar resources are at his disposal now.
What about the manuscript?
My sources in New York confirm that Wardrop has it. I also learned that he is here at the Congress under heavy guard.
วิตาแม่ง
Shay,
ตาผู้หญิงแม่ง
find Wardrop. Get that manuscript.
แม่งดูเหมือนตาอะไรสักอย่าง
This place is thick with Templar troops. Liam and I will make sure he doesn't escape.
แต่เธอก็สวยนะ ไม่ใช่ละ เฮิบ ยืนเท่ๆ แล้วก็เซฟ ฮะ ไปตรงนู้นอีกแปดสิบกว่าเมตร จัดไป เหมือนน่าจะเป็นเมืองตัวหลักหรือเปล่า แบบมิกงมิกาดอะไรเงี้ย ฮูชิว ว่ายน้ำ มีเหวให้ปีนด้วย แปลว่าเขาทำให้เรา อืม ใครแชทมาวะ ไม่รู้ครับ ไว้ก่อน ไว้ก่อน เฮ้ย เรา พยายามไม่อยู่ ให้ใกล้ๆกับ นั่นคือไอ้กะ ช่างมันไว้ก่อน ไว้ก่อน เดินไปหาเขาดู
Ah, that must be the Templar William Johnson.
เออ น่า น่าจะ เป็น
Perhaps he has the manuscript, or knows where it is.
As I have stated previously, I believe we need a national union, granted by an act of parliament, but bringing greater independence to our colonies.
ตังโดคนแก่
The French are an immediate threat, and we are ill-prepared to face them. To put it bluntly, the colonies must join or die.
ว่างๆ อ้าว
A rousing speech, Master Franklin.
พูดดีมากมิสเตอร์
But do you truly believe Great Britain will grant her colonies autonomy?
แฟรงคลิน แต่
They have little choice, Master Johnson.
มีคนจะเชื่อเหรอ
You know the remoteness of this frontier better than most.
มันก็เป็นทางเลือก เล็กๆนะครับ คุณจอห์นสัน
Yes,
ใช่
but let us leave politics for another day. I wanted to thank you for your research.
ก็เอา เรื่องการมาไว้เหนือกัน
Of course, of course.
จริงเหรอ จริงเห รอ
In the brief time I could examine that box, I could tell it was something unique. From ancient Egypt, you said?
กูจะบอกมึงว่า อะไรสักอย่าง
Well, as I mentioned in my letter, I am quite ready to
กับ กู
electrify it.
กูกำลัง
Excellent.
เห็นพร้อมแบบ
We will have the box delivered shortly.
การไฟฟ้านะ
As for the manuscript,
โอ้ดีมากเลยอะ
Captain?
I apologize, sir, but Master Wardrop refused to hand it over.
พอใจแปลว่า อะไรอ่ะ
He said the risks were too great.
The risks. Ah,
อะไร
I apologize. You will have the manuscript and the box in the briefest of delays. You mangy excuse for a uniform. Run to Fort Frederick.
ยุง
I can't let that lobster captain reach Wardrop.
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย target lost เออ เอาใหม่เอาใหม่
I can't let that lobster captain reach Wardrop.
Stronger colonial government,
Now to Wardrop
with or without His Majesty's permission.
and the manuscript.
Keep your voice down. The lobsters will hear you.
ไปหาวอร์ดรอบ
They can't get past me.
โหอยู่ในพระพระราชวัง
You get back here. Stop it!
ว่าวตลอดเลย โอ้ย ไม่เอาไม่เอา
I've a clear shot.
ทำไมไม่วะ ต้องมีทางเข้า ต้องมีทางเข้า
We're not losing that bastard.
โอ้ย ตาย โอ้ย ตายนะครับ อืม แล้วนั่นลูกอะไรอ่ะ อ่า นี่ไง ทางไปของเรา โอ้ ไม่ใช่ มันต้องขึ้นไปได้สิ แล้วนี่มีไว้ทำอะไร อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่เอาไว้ซ่อน เลาะ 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 เลาะอีกหน่อย ป่ะ นี่ไง เออ เราขึ้นไป เออ นั่นแหละ เราก็ต้องมี นั่นไง ตามสไตล์ ต้องมีแท่งไม้ ที่ทำให้เรากระโดดไปถึงตรงนู้นได้ อ่ะ ชึบ อืม เราควรจะลงไปไหม คุณหรือเปล่า ไม่รู้ โด โด แป๊บ ทำไม sniper ก็ต้องหันมาทางนี้ด้วย
You won't take us that way!
Put an end to it.
โอ้ย ตาย target lost หืม น่าจะยากนะภารกิจเนี้ย ไกลไปเหรอ อย่างแรกนะเราต้องลงนี่ ลงไป ไอ้ผิดผิดผิด เป้าหมายเราอยู่แถวนี้แหละ ไปได้ทางทางสะดวก ใครแม่งขอสกายมาวะเนี่ย เอ้ยไม่แชทสกายไม่ใช่ขอสกาย เออ มันอยู่ตรงนู้นอยู่กลางดงเลย ยังไม่ได้อยู่ดี ต้องไปเรื่อยๆ เฮ้บ ไม่ได้ นี่ไง ไม่ได้ อันนี้ก็ลง คงต้องลงอ่ะ ข้างล่างมีที่ให้โดดไหม เพราะนั้นหันไปก่อน ยังไงต่อยังไงต่อ ไม่ได้ มาดีมาดีมาเร็วเร็วมาเร็ว แล้วเราจะออกไปยังไงอะ โอเคพวกมันยังไม่เห็น แล้วมันจะมี sniper อยู่เราก็ต้องแอบ อุ้ยโดนโดนโดนเฉาะ อุ้ยโดนโดนยิงหรือเปล่า โอ้ย โอ้ยตายอีก เฮ้ย เฮ้ยเอาไว้ตอนหน้าแล้วกันนะครับทุกคนครับตอนนี้เพียงนี้แล้วกันขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบาย